นี่ดีนี่นี่ดื่มในกันในกล้องกูกิ้ววันตรงปันนั้นมึงเลยวิ่งหนีพี่
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเอกพามาดูตัวรถดำนะครับ
บอกว่ามึงวิ่ง
คันนี้เอกแต่งอย่างสวยเลยนะครับ วันนี้ส่งที่สุราษฎร์นะครับ อำเภอเวียงสะ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้นะครับ ตอนนี้ลูกค้ารับรถเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวดูกันครับ เอกใส่อะไรไปบ้างนะ คันนี้เป็นดัมนะครับ ตัวนี้ใส่ยางเป็นคอสวินนะครับ สองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหก ตัวนี้เป็นยางผ้าใบสิบชั้น ยางตัวนี้มันบรรทุกได้น้ำหนักนะครับ ก็คือประมาณห้าตัน แต่อยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับ ลูกค้า ถ้ามันเป็นแบบเป็นทางลูกรังเป็นทางทางเป็นทางแบบต้องใช้แรงกำลังเครื่องมากๆอะไรเงี้ยครับ ลูกค้าพยายามอย่าบรรทุกให้มันถึงห้าตันนะครับ ประมาณสี่ตันน่าน่าจะโอเค เพราะว่าจริงๆยางเขาไม่ได้ทำมาเพื่อบรรทุกโดยโดยตรงนะครับ อันนี้ก็คือเราเราใช้งานแบบเอ่อต้องดูความเหมาะสมด้วยครับเนาะโอเค แล้วก็เป็นล้อแม็กนะครับ คู่หน้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดกันชนหน้าเข้ามานะครับ เป็นกันชนหน้า เค ที ซี นะครับ แล้วก็ใส่โลโล่สปอร์ต ไททันสปอร์ตให้นะครับ ติดฟิล์มไปแล้วนะครับ ด้านข้างลูกค้าสั่งติดสติกเกอร์นะครับ เป็นลายแรดนะครับ แล้วก็คือชื่อกิจการของลูกค้านะครับ โกต่อ ติดต่องานได้นะครับ ขนย้ายเปลือกโลก รับถมดินขุดสระทำทุกอย่างเลยนะครับ อยู่อำเภอเวียงสะนะครับ
ภาษาว่ากูทำกันเลยกู
นี่ล้อแล้วก็อันนี้ใส่เป็นบันไดข้างมันนะครับ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์เบ้ามือจับติดฟิล์มกรองแสงมานะครับ โอเค แล้วทีนี้ล้อหลัง เดี๋ยวมาดูตรงนี้พิเศษหน่อยนะครับ ตัวนี้มันเป็นล้อกระทะผ่า ที ซี พี วาย นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นล้อกระทะผ่าที่แบบกลึงขึ้นรูปมันนะครับ มันจะไม่มีรอยต่อ ถ้าเป็นรถบรรทุกห้าตันเนี่ยครับ ต้องใช้ล้อกระทะผ่านะครับ เพราะไม่งั้นน้ำหนักมันจะรับไม่ได้นะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่ได้ล้อกระทะผ่าจริงก็ต้องเป็นแม็กนะครับ ถ้าเป็นรถสามตันใช้แม็กได้ แต่ถ้าเป็นห้าตันปุ๊บ ต้องเป็นล้อกระทะผ่าเลยนะครับ แล้วก็ใส่ยางเหมือนเหมือนคู่หน้านะครับ ยางคอสบินนะครับ สองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหก ตัวนี้เป็นกระบอกตักกระบอกดำนะครับ กระบอกดำเป็นดัมไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็เป็นสั่งการด้วยรีโมทไฟฟ้านะครับ นี่ด้านข้าง อันนี้เสริมแหนบไปนะครับ แหนบเสริมไปทั้งหมดหกเส้นนะครับ แล้วก็อันนี้ลูกค้าสั่งใส่เป็นโช้คมาสี่ทั้งหมดสี่ต้นนะครับ โช้คไขว้นะครับ แกนยี่สิบมิลหนึ่งคู่ แล้วก็แกนสิบหกมิลหนึ่งคู่นะครับ เอกถามที่ที่ที่ร้านช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างบอกว่าถ้าเกิดว่าเราใส่แกนที่ยี่สิบมิลทั้งหมดสี่ สี่คู่ไปเลยเงี้ย มันจะหนืดเกินไปนะครับ มันจะขับแล้วมันจะไม่ smooth ใส่เป็นยี่สิบกับสิบหกอย่างนี้ โอเค อย่างนี้ดีจะดีกว่านะครับ แล้วก็เป็นตัว <coughs> อุ้ยขอโทษครับ เป็นตัวเพลาลอย ที ซี พี วาย นะครับ ตัวนี้ถ้าเสื้อเพลามันหักนะครับ ตัวนี้รับประกันให้ด้วยนะครับ สองปีนะ นะครับ ใช้ใช้เป็นของยี่ห้อ ที ซี พี วาย เพราะว่าเขามีตัวรับประกันนะครับ แล้วก็มีตรงเตงบูชเหล็กอัดจาระบีนะครับ ตัวนี้เป็นตรงเตงบูชแบบ อันนี้ตรงรุ่นนะครับ ใหญ่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับอันนี้แข็งแรงเลยครับ นี่แล้วก็เป็นตัวดัมนะครับ ลูกดัมเป็นดัมคอกสูงนะครับ ดัมคอกสูงสามราวมีทั้งเตี้ยทั้งสูงนะครับ ลูกค้าสั่งได้ว่าจะเอาแบบไหนจะแบบเปิดข้างก็มีนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้เอกจะทำคลิปสั้นๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะต้องไปทำงานต่อเอก ให้ดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูความรวดเร็วในการยกดัมเด็กทำให้ดูแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นรีโมท โอเคเดี๋ยวเข้ามากดรีโมทก่อน ปึ๊บเดี๋ยวดูดูแบบตอนลงก่อนนะครับ ตอนลงก็จะเป็นมันจะมี มี down กับ up นะครับ อันนี้ down นะครับเดี๋ยวลองกดดูกดแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้ ลงแล้ว กดแช่ก็จะเงียบหน่อยครับจะไม่ค่อยมีเสียงอะไร ปึ๊บ โอเค นี้ลงสุดแล้ว อันนี้ก็ขึ้น ขึ้นก็จะมีเสียงหน่อย อันนี้ดัมได้ห้าตันจริงๆนะครับ น้ำหนักบรรทุกห้าตันดัมได้นะครับ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องทำเกียร์ฝากนะครับ อันนี้ทางที่ที่ที่อู่แจ้งมาว่าตัวตัวกระบอกดัมเนี่ย ใช้ตัวรุ่นดีนะครับ แรงกำลังเหลือเฟือเลยครับ ในการดัมครับ โอเค ระยะเวลาประมาณไม่เกินยี่สิบวินะเมื่อกี้ผมนับ ค่อนข้างเร็วนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมคลิปนี้สั้นๆนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไงผมถ่ายอีกคันนึงส่งให้ดูใหม่นะครับ ตอนไปส่งมอบมอบลูกค้านะครับ อยากได้เป็นรถดำงี้ยังไง เดี๋ยวทักเอกในแชทหรือโทรให้ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ